1.9 แต่ 29,000 แต้ม แต่ของครูกระแต20,000 แต้มได้2 บาทอะค่ะ มันมีความแตกต่าง น่าจะมีความแตกต่างเรื่องของยอดเงิน นี่ก็ได้เป็นความรู้นะคะ นี่ค่ะเพราะว่าของครูกระแตตอนนี้เห็นไหมคะว่า 20,300 แต้มแต่ว่าเป็นเงินถ้าคิดเป็นบาทนะคะ2 บาท 3 สตางค์แต่ของพี่เรนูเนาะของคุณเรนูอ่ะบอกว่า 1.9 ซึ่งการคำนวณยอดเงินจริงๆน่าจะเท่ากันจริงไหมคะ นั่นหมายความว่า มันมีความแตกต่างเรื่องไหนเดี๋ยวของครูกระแตขอดูอีกเครื่องหนึ่งนะ เพราะว่าการคำนวณนะคะ เนี่ยนะคะ เพราะว่าการคำนวณมันจะมียอดจำนวนแต้มแล้วก็ยอดจำนวนเงินที่ให้อย่างชัดเจนนะคะ เดี๋ยวขอดูเช็คแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าครูกระแตมี2ช่องแล้วก็ดูคลิปได้2ช่องเลย เพราะว่าถ้าไปอีกช่องหนึ่งค่ะ 121,400 แต้มก็คือ12 บาท 14 สตางค์12 บาททีนี้ของพี่เรนู ของพี่เรนูดูนะคะ ของพี่เรนู ดูแต้มอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันสัดส่วนมันจะได้ตรงกันนะคะ เพราะว่าจำนวนแต้มกับจำนวนเงินมันจะเท่ากันค่ะ ได้แต้มต้องดูจำนวนเงินด้วยนะคะ จำนวนเงินที่ถอนได้ค่ะอันนี้ค่ะเขาจะบอกว่า จำนวนจะเขียนเลยว่าถอนเงินได้ แล้วก็จิ้มไปที่แถบสีแดงเลยค่ะ ถอนเงินได้ ถอนเงินได้ยังไงก็คือเรากดไปใช่ไหมคะกดไปแล้วเขาจะบอกว่า ให้เราอะค่ะ ทำการถอนเงิน มันจะมี True Money กับพร้อมเพย์ ที่ให้เราสามารถนำเงินเข้าระบบได้เรามี True Money ไหมคะหรือเรามีพร้อมเพย์ไหมอย่างเงี้ยค่ะเราแจ้งไปที่ช่อง TikTok ได้เลย อ๋อไม่ทายผลฟุตบอลลุ้นโชคอยู่นะของกระแตมันจะขึ้นมาว่า ไลฟ์ถัดไปอย่างเงี้ยค่ะมันจะ มีขึ้นหน้าจอเหมือนร่วมกิจกรรมจากการไลฟ์สดค่ะเห็นไหมคะแค่ ดูคลิปเราก็มีรายได้จากการดูคลิปเวลาไลฟ์สด หลายคนค่ะเข้ามาดูไลฟ์สดถ้าชอบไลฟ์สด เขาก็จะส่งของขวัญให้ส่งดอกกุหลาบให้อย่างเงี้ยค่ะ